สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็วันนี้จะมาชวนคุยกันนะสำหรับคนที่จิตตกเยอะๆคนที่เจออุปสรรคปัญหาในชีวิตเยอะๆนะคนที่รู้สึกท้อแท้ท้อถอยนะในวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมนะในบ้านเรา นะที่รู้สึกว่าทุกอย่างแย่ไปหมดเนี่ย ใครที่รู้สึกว่าจิตตกนะบางคนเริ่มอยากคิดสั้น นะคิดไม่ดีนะคิดว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ละนะอยากจะตายไปซะดีกว่านะ ยิ่งมาฟังคลิปนะที่ผมพูดให้ฟังคลิปหนึ่งนะว่าสมมตินะ นิวเคลียร์ลงเนี่ยนะเพราะว่าบางคนก็บอกว่าอุ้ยความขัดแย้ง นะความแข่งแย่งกันทางภูมิรัฐศาสตร์โลกทางอำนาจของระเบียบโลกเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมนะมันจะเกิดเป็นสงครามโลกและเป็นสงครามนิวเคลียร์นะ ซึ่ง บางท่านก็อยากรู้อะแต่บางท่านก็บอกไม่อยากฟังผมก็มีเพื่อนบางท่านนะเขาบอกว่าเขาไม่อยากฟังเลยนะเรื่องสงครามโลกครั้งที่3สงครามนิวเคลียร์ นะเขาบอกว่าคนที่พูดเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับมันทำให้ซึมเศร้าเอาอะนะทำให้รู้สึกว่าแย่นะทำให้รู้สึกไม่อยากมีชีวิตมันหดหู่มันเศร้าหมอง นะส่วนบางคนเนี่ยก็มาบอกให้นะ ช่วยทำนะวิเคราะห์ให้หน่อยมันจะมีโอกาสเกิดสงครามโลกไหมสงครามนิวเคลียร์ไหมนะจะได้ไปเตรียมตัวอะไรบ้าง1 2 3 4นะ ซึ่งผมก็เป็นคนที่เป็นคนกลางนะฟังมาจากสองด้าน ด้านที่บางคนไม่อยากฟังเลยนะเรื่องของสงครามโลกสงครามนิวเคลียร์ นะเพราะว่าเขาบอกฟังแล้วจิตตกอ่ะมันหดหู่ มันเศร้าหมองไม่มีกำลังใจนะในการจะไปทำการงาน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า ต้องเล่าให้ฟังนะ เพราะอยากจะรู้ว่ามุมมองเป็นยังไงนะจะได้ไปเตรียมตัวรับมืออย่างไรนะครับ แต่บางคนที่ฟังนะแล้วรู้สึกจิตตกเศร้าหมองเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ภาวะเศรษฐกิจภาวะการเงินบางคนน่ะมันมีปัญหาชีวิตนะจะมีปัญหาเรื่องของเงินทอง มีปัญหาเรื่องของหนี้สินน่ะบางคนพอฟังเรื่อง สงครามโลกครั้งที่3สงครามนิวเคลียร์อีกอ่ะ บางคนรู้สึกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่อ่ะนะเทียบกับความยากลำบากในขณะนี้ของชีวิตเนี่ยโอ้ซึ่งมันยากอยู่แล้วอ่ะทำมาหากินยากอยู่แล้วหนี้สินมันเยอะอยู่แล้ว นะแล้วบางคนก็จะมีปัญหาครอบครัวอีกนะในภาวะที่ เหนื่อยอ่ะนะเหนื่อยล้า จากการทำมาหากินจากรายได้จากรายจ่ายจากหนี้สิน บางคนเนี่ยมองในแง่ลบเลยนะ มันเกิดสงครามนิวเคลียร์เกิดไปเลย นะเมื่อไหร่จะเกิดสักทีหนึ่งอยากให้มันเกิดแล้วมันจะได้จบไปสักทีหนึ่งเนี่ยบางคนมองแบบนี้เลยนะ เนี่ยวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะมาชวนคุย เพื่อให้สติปัญญากัน ไม่ได้มาคุยให้จิตตกนะมาคุยเพื่อสติปัญญากัน ถ้าในวันที่เรารู้สึกว่าแย่มากๆในวันที่รู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลยเป็นวันที่เรารู้สึกว่าล้ามากๆในโลกใบนี้ นะครับรู้สึกว่ามองไปทางไหนนะครับมันหดหู่นะมองไปทางไหนเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันไม่อยากมีชีวิตอยู่อะนะจิตมันหดหู่มันเศร้าหมองมันท้อแท้ นะปัญหาที่รุมเร้าในปัจจุบันบางคนมีปัญหาเรื่องของทรัพย์สินเงินทองปัญหาเรื่องหนี้สินปัญหาเรื่องของรายรับรายจ่ายบางคนมีปัญหาสุขภาพเสริมเข้ามาอีกนะ บางคนจิตตกสุดๆในวันที่คุณจิตตกสุดๆแล้วคุณรู้สึกว่าอยากตาย นะเล่าสู่ฟังนะให้ข้อคิดดีๆนะ ในวันที่คุณจิตตกสุดๆเลยนะแล้วคุณรู้สึกว่าอยากตายเนี่ย จงใช้เวลานั้นแหละ ในการเจริญสติปัฏฐาน4ให้ถึงที่สุด นี่เป็นข้อคิดเตือนใจนะ คือเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเคยผ่านนะช่วงเวลาที่ เลวร้ายเหล่านี้มานะ ซึ่งผมยังขอบคุณช่วงเวลานั้นเลย นะเมื่อย้อนไปตอนผมอายุประมาณ25ปี นะปัจจุบันนี้ผ่านมา30กว่าปีแล้ว ผมเจอช่วงเวลาที่เลวร้ายนะครับที่รู้สึกว่าแย่มากๆนะปัญหาทุกอย่างรุมเร้าความสับสนนะในเรื่องของ ครอบครัว ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความรักในเรื่องของชีวิต ทุกอย่างเนี่ยในช่วงเวลานั้นนะย้อนกลับไปเมื่อ30กว่าปีก่อนเนี่ยมันรู้สึกว่าโลกนี้มืด โลกนี้มันมืดมนอนธการ นะโลกนี้มันรู้สึกมันน่าเบื่อสุดๆมันไม่น่าอยู่ แต่ตอนนั้นไม่ได้รู้สึกว่าอยากตายนะ แต่ตอนนั้นรู้สึกว่ามันกินไม่ได้มันนอนไม่หลับ นะช่วงเวลานั้นมันรู้สึกสับสน นะครับมันไม่มีความสุขเอาเลยอ่ะพูดง่ายๆคือตื่นนอนมานะ ไปทำการงานเนี่ย ในใจมันเต็มไปด้วยความรุ่มร้อนนะ มันอาจจะโกรธมันไม่รู้โกรธอะไร มันจะโกรธที่ทำงานมันจะโกรธเพื่อนร่วมงานนะที่มันชอบโกหกมันชอบทุศีล มันชอบเข้าที่ประชุมพูดอย่างทำอย่างแทงข้างหลังเลื่อยขาเก้าอี้ นะมันไม่รู้จะโกรธอะไรนะมันไม่รู้จะสับสนอะไร แต่มันรู้แต่ว่าข้างในใจอ่ะมันไม่มีความสุขเลยจะหาความสุขแม้แต่เสี้ยววินาทีมันก็ไม่มีมีแต่ความร้อนรุ่มกุ้มใจ นะความเบื่อหน่ายความเซ็ง กลับบ้านนะมันก็นอนได้ไม่สนิทนะกินอาหารก็ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงมันรู้สึกเบื่อหน่ายสุดๆอ่ะ แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าอยากตายนะตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเบื่อนะเบื่อหน่ายเบื่อโลกมากๆเลย คิดดูสิตอนสมัยย้อนกลับไปเมื่อประมาณ30ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นเงินเดือนผมนี่ประมาณ 40,000 กว่าบาท มีทรัพย์สินเงินทองก็เรียกว่าสุขสบายนะมีรถยนต์มีมือถือ นะถ้าผมใช้ชีวิตแบบ เที่ยวกินเล่นใช่ไหม ไม่ตึงอ่ะพูดง่ายคือมุ่งไปทางกินเที่ยวเล่น นะถึงเวลาเลิกงานก็ไปเที่ยวกลางคืน นะครับไปถึงเวลาก็ไปกินเหล้าไปอยู่กับเพื่อนใช่ไหมเฮฮาปาร์ตี้ไปนะ กินกินดื่มดื่มตื่นมาก็ไปทำการงานนะไม่คิดเยอะไม่คิดมากนะใครจะทำไม่ดีกับเราใครจะโกหกอะไรกับเราก็ไม่สนนะ เข้าพวกได้หมดอย่างเงี้ย นะเราคงไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่สับสนนะไม่วุ่นวายใจแบบเนี้ย นะ แต่ นี่เล่าให้ฟังนะย้อนกลับไปเมื่อ30กว่าปีก่อนว่ามันเป็นแบบเนี้ยจนรู้สึกว่าเบื่อหน่ายสุดๆเบื่อแบบถ้ายุคสมัยนี้เขาเรียก burnout อะนะแล้วผมเปรียบเทียบมันคล้ายๆน่าจะเปรียบเทียบเหมือนคำว่า burnout นะ มันหมดไฟหมดสภาพอะไรไม่อยากจะทำอะไร นะทั้งที่มีความสามารถจะทำนะแต่ว่ามันมีสิ่งที่ disturb ในจิตใจเรามีสิ่งที่มันรบกวนในจิตใจเราอย่างมากเลย เรียกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ นะหาความสุขใจได้ยากวันๆนี้ไปที่ทำงานก็มีแต่ความรุ่มร้อน กลับบ้านก็นอนสะดุ้งตื่นมาโอ้ยพรุ่งนี้เช้าต้องไปอีกแล้วเบื่อชีวิตอย่างนี้จังเลยเบื่อเบื่อเบื่อสุดๆตื่นมานี่อย่างกับ เหมือนกับซอมบี้เนาะตื่นมาก็ไม่อยากจะทำอะไรไม่อยากจะไปทำงาน พอไปทำงานเสร็จก็เจอเรื่องเดิมๆนะเดี๋ยวก็ต้องเขียนใบลา นะครึ่งวันนะไปเที่ยวไปอะไร พูดง่ายคือไม่ได้มีความสุขกับเรื่องของการทำงานเลยนะ แล้วก็มีเรื่องต่างๆรุมเร้าเข้ามาในชีวิต แต่ตอนนั้นเนี่ยมันมีข้อคิดอยู่อย่างนึง นะในชีวิตผมนะย้อนกลับไปเมื่อ30ปีแล้วตอนนั้นมีข้อคิดอย่างหนึ่ง ว่าถ้าเกิดเราปล่อยชีวิตเราไปอย่างนี้เรื่อยๆนะสงสัย จะต้องเข้าศรีธัญญาแน่นอนนะถ้าปล่อยชีวิตของตัวเองต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะ กินไม่ได้นอนไม่หลับฟุ้งซ่านนะครับจิตตก นะมีโอกาสสูงมากเลยนะจะซึมเศร้าเนี่ย แล้วสุดท้ายนึกไม่ออกนะ <laughs> สุดท้ายไปศรีธัญญา นะหรือไปหา นะโรงพยาบาลจิตเวชนะครับนะไปรับยานะช่อง3ช่อง4อะไรก็ว่าไป แต่โชคดีอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยคิดว่าในเมื่อชีวิตเนี่ยโอ้โหมันเซ็งสุดๆอย่างนี้มันเบื่อหน่ายขนาดนี้นะ อาจจะมีหลายคนถามทำไมไม่บวชล่ะ ตอนนั้นเราก็คิดในใจนะว่า มันเป็นภาระรับผิดชอบของเรานะพ่อแม่เป็นความรับผิดชอบของเรานะครับ เราก็เป็นลูกชายคนโตอะไรประมาณนี้นะในครอบครัวชาวจีนเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เป็นความรับผิดชอบของเรา นะเราจึงไม่บวชนะก็มีหน้าที่ต้องดูแลพ่อแม่นะ ตอนนั้นจึงตัดสินใจเจริญสติปัฏฐาน4นะช่วงเวลานั้นนะย้อนกลับไปเมื่อ30ปีแล้วจึงตัดสินใจปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านเลย นะ ตอนนั้นคิดในใจว่า เอาวะนะในเมื่อชีวิตมันเบื่อสุดๆมันเซ็ง นะมันเหมือนซอมบี้อ่ะพูดง่ายๆเหมือนคนเบิร์นเอาท์หมดไฟหมดเลยละ นะถ้าเกิด ชีวิตเนี่ยนะมันจะ เป็นอะไรไปนะมันจะบ้ามันจะอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ขอให้ปฏิบัติธรรมนะอยากรู้ ว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ย นะในเรื่องที่พระเจ้าสอนเนี่ยมีจริงป่ะเนี่ย เรื่องสวรรค์นรกเนี่ยมีจริงไหมเนี่ยทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่มีจริงไหม นะอย่างเรื่องของความดับทุกข์ความพ้นทุกข์มรรคผลนิพพานเนี่ยมีจริงไหม ตอนนั้นเนี่ยในภาวะที่จิตตกสุดๆแล้วนะแย่สุดๆแล้วนะ ก็คงอาจจะยังมีบุญกุศลเก่าอะนะมันฉุกคิดแบบนี้จริงนะ ว่าในเมื่อชีวิตเนี่ยมันจะสุดๆแล้วนะมันจะแย่สุดๆแล้ว นะหรือว่าเราจะไม่ไหวแล้วนะเราจะ แหมถ้าปล่อยนานกว่านี้ไปอีกสักประมาณ6เดือนหรือปีนึงสงสัยเราจะต้องไปเข้าศรีธัญญาเปล่า ตอนนั้นเลยเปลี่ยนนะเปลี่ยนจากไอ้จิตตกเบื่อเซ็งนะรุ่มร้อนเนี่ยเปลี่ยนมาเจริญสติภาวนา นะก็เริ่มมาศึกษาพระไตรปิฎกนะแล้วเริ่มมาเจริญสติภาวนา ทำอย่างจริงจังนะทำเหมือนกับตอนสมัยเรียนหนังสือเลยนะตอนที่อยากจะเข้าเรียน อยากเป็นวิศวะนะอยากเอนทรานซ์ติดก็มาตั้งใจแบบโอ้โหฝึกทำโจทย์นะเป็นร้อยร้อยพันพันข้อ ก็เอานิสัยที่ติดตัวมาจาก นะการ สอบมหาวิทยาลัยนะการตั้งใจเรียนเนี่ยมาตั้งใจในการฝึกฝนเจริญสติภาวนาเจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยอย่างจริงจังเลย นะปฏิบัติแบบ ไม่ได้เสียดายเนาะไม่ได้เสียดายวันเวลาว่าเอ๊ะเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเราไม่ได้ไป เอาเงินทองไปใช้ทั้งที่เรามีเงินเยอะนะตอนนั้นเงินเดือนเรา 40,000 50,000 นะ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ30ปีที่แล้วนะ ก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านเลยนะเลิกงานก็กลับบ้านเลิกงานก็กลับบ้านนะกลับบ้านทำอะไรกลับบ้านก็ล็อกประตู ไม่ดูทีวีนะ ก็เดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่ในห้องนั่นแหละนะย้อนไป30ปีที่แล้ว ปฏิบัติอย่าง เอาจริงเอาจังอ่ะเหมือนกับคนจะสอบ entrance อ่ะแล้วฝึกทำโจทย์เป็นร้อยๆพันๆข้อแต่อันนี้เป็นการฝึกปฏิบัติธรรม นะจึงเรียกว่า วันๆก็พุทโธพุทโธนะ ว่างจาก การทำการงานนะครับก็พุทโธพุทโธอย่างเดียวนะเลิกงานเสร็จก็กลับบ้านไม่เที่ยวไหนนะตอน นั้นอายุ ย้อนกลับไปนะ56นั้น25 25 26นี่แหละนะ ก็ปฏิบัติธรรมอย่างโอ้โหสุดๆเราสวนฟังนะเพราะฉะนั้นใครที่ ขณะเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยเศรษฐกิจแย่ๆมีวิกฤตการณ์ในชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองรายได้รายจ่ายเรื่องของ สุขภาพนะหรือว่าเรื่องของไอ จะสงครามโลกครั้งที่3ไหมสงครามนิวเคลียร์ไหมอะไรพวกนี้จิตตกทั้งหลายเนี่ย ผมบอกเลยถ้าเกิดใครที่จิตตกสุดๆรู้สึกว่าแย่สุดๆเลยนะในวันที่คุณแบบไม่ อยากอยู่ในโลกแล้วอะเบื่อหน่ายสุดๆนะอยากตายประมาณนี้ จงใช้เวลานั้นแหละเจริญสติปัฏฐาน4ให้ถึงที่สุดเลย นะอย่าปล่อยให้ตายไปแบบเสียดายอ่ะ เช่นบางคนบอกอุ้ยดีอยากให้เกิดสงครามโลกที่3จะได้ตายไปเลยนะมีสงครามนิวเคลียร์ยิงมาเนี่ยพร้อมแล้วนะอยากจะตายอยากจะตาย ถ้าคนที่นะพร้อมแล้วตายก็ไม่ว่ากันนะ คำว่าพร้อมแล้วตายความหมายใช่ไหมคือเจริญสติปัฏฐาน4แล้วนะหรือคนที่ปฏิบัติธรรมแล้วบรรลุมรรคผลไปแล้วนะเป็นพระโสดาบันได้โสดาปัตติผลไปแล้ว นะอย่างเงี้ยตายไม่ว่านะถือว่า นั่นบรรลุภารกิจนะเป้าหมายของท่านแหละ แต่เกิดคนที่เกิดอาการเบื่อหน่ายนะเซ็งมากเลยเบื่อหน่ายจิตตกเศร้าหมองในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เงินฝืดแบบนี้ภาวะหนี้สินแบบนี้รายรับรายจ่ายแบบนี้ นะปัญหารุมเร้าแบบนี้นะแล้วอยากจะตายแบบเนี้ย ไอ้อยากจะตายแบบเนี้ยอยากจะนิวเคลียร์มาสักทีนึงจะได้ตาย การตายแบบนี้มันไม่ได้ตายด้วยสติปัฏฐานสี่ มันตายด้วยตัณหา นะภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา การตายแบบเนี้ยมันไม่ได้ไปดีนะไม่ได้ไปสุคติโลกสวรรค์นะมันจะไปในกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน นั้นผมจึงเล่าให้ฟังไงว่าถ้าท่านมีความรู้สึกจิตตกสุดๆเลยนะมากๆเลยนะ อยากจะตายแล้วนะ เบื่อ นะมีสงครามโลกครั้งที่3เหรอจะมีสงครามนิวเคลียร์เหรอมาเลยนะอยากให้มันเกิดอยากให้มันเกิด ถ้าท่านมีความรู้สึกแบบนี้นะ นับตั้งแต่วินาทีนั้นน่ะท่านเจริญสติปัฏฐาน4ให้เต็มที่เต็มเหนียวเลย เจริญสติในกายในเวทนาในจิตในธรรมอุทิศชีวิตตนเองเนี่ยในการประพฤติปฏิบัติธรรมเลย ต่อให้ท่านเป็นชาวบ้านเป็นฆราวาสนะปฏิบัติให้เต็มที่เต็มเหนียว ถ้าจะตายให้ตายในสติปัฏฐาน4จะให้ตายให้ตายในกุศลธรรมนะอย่าไปตายในตัณหา เล่าสู่กันฟังนะครับว่านี่แหละ เป็นข้อคิด ซึ่งผมได้มานะตอนที่ย้อนกลับไป30ปีที่แล้ว ตอนนี้ผมเริ่มปฏิบัติธรรมผมก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความสุขในชีวิตนะช่วงย้อนกลับไป30ปีแล้วเป็นช่วงที่ทุกข์หนักมากๆ ทุกข์รุมเร้าจากรอบด้าน ความสับสนความเบื่อหน่ายความเซ็งความรุ่นร้อนวันๆนี่หาความสุขท่านไม่ได้ในใจเต็มด้วยความรุ่มร้อนความสับสนความกระสับกระส่าย เบื่อหน่าย นะ ไปทำงานก็ไม่อยากไปทำ ทั้งที่น่าจะมีความสุขนะเงินเดือนตั้ง 4-5 หมื่น แต่ไม่ใช่ มันมีคำถามในหัวเต็มไปหมด นะแต่วันที่ผมผ่านมาตรงจุดนั้นมาเนี่ย ผมเอาเวลาทุ่มเทลงไปในการเจริญสติปัฏฐาน4เอาเวลาลงไปในการฝึกฝนจิตใจตัวเองให้ถึงที่สุดนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ